สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวดาวรุ่งซ้ายพิฆาตแห่งวูฟแฮมตันเปโดรเนโต ถ้าพูดถึงวูฟแฮมตันนะครับคุณชื่นชอบนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าทีมทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ใช้ชื่อคำว่า Wolf to Gate หรือว่า Pro to Wolf ก็ได้นะครับแล้วนักเตะโปรตุเกสนั้นย้ายมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรแห่งนี้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโพเดนส์รูเบนเนเวสเอยหรือว่าจะเป็นชูอัลมูตินโญ่ลุยปาติชิโอ2นักเตะที่เป็นแข้งเก่าชาวโปรตุเกสและก็รวมถึงดาวรุ่งชาวโปรตุเกสคนนี้ครับอย่างเปโดรเนโตแฟนเชลซีน่าจะคุ้นหูกับนักเตะคนนี้เป็นอย่างดีนะครับลากโซโล่เดียวแล้วก็ยิงเสียบเสาไกลพาวูฟนั้นเอาชนะเชลซีได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับเรียกว่าทั้งยิงก็ดีจ่ายก็คมเรียกว่าคล่องเป็นอย่างมากนะครับซ้ายเนโต้ขวาโพเดนส์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับเปโดรลอมบาเนโต้นักเตะวัย 20 ปีของวูฟแฮมตันคนนี้ครับ เนโต้คนนี้นะครับกำลังจะ 21 ปีครับในวันที่ 9 มีนาคมในปีหน้าครับเขาเกิดที่เวียนาโดคาสเตโรนะครับทางตอนเหนือของประเทศโปรตุเกสโดยเนโต้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพเด็กๆเนี่ยก็จะชอบดูบอลหรือไม่ก็ชอบเตะบอลกันอยู่แล้วนะครับโดยเนโต้นะครับมักจะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆอยู่เสมอเวลาที่กลับมาตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนกลับมาที่บ้านโดยเนโต้นะครับได้รับการฝึกฝนทักษะฟุตบอลตั้งแต่วัยเด็กเล็กๆตั้งแต่ช่วง 4-5 ขวบนะครับจากเซคิโอลอมบ้านะครับซึ่งเป็นคุณลุงของเขาที่เคยเป็นอดีตนักฟุตบอลของสโมสร SC เวียนเนนเซ่ซึ่งเนโต้ครับก็มักจะขอคำแนะนำจากคุณลุงเขาอยู่เสมอและลุงของเขาครับก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับเนโต้เขาพยายามสอน basic ต่างๆให้กับเนโต้เรียกว่าตั้งแต่การแปบอลการยิงประตูการเลี้ยงบอลเลยครับและลุงของเขาคนนี้ครับก็คือไอดอลในการเตะบอลของเขาตั้งแต่วัยเด็กเลยทีเดียวนะครับเพราะทำให้เขานั้นหลงไหลในกีฬาฟุตบอลนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับเขาเชื่อคุณลุงเขาอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งในวัยเด็กครับเขาก็หัดเล่นบอลด้วยเท้าขวามาก่อนนะครับก่อนที่เขาเนี่ยมักจะเห็นลุงของเขาเนี่ยเล่นบอลด้วยเท้าซ้ายขาซ้ายเฮ้ยทำไมลุงเล่นบอลเท้าซ้ายเขาอยากเป็นเหมือนลุงนะครับพยายามฝึกจนถนัดเท้าซ้ายไปเลยลืมใช้เท้าขวาไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงจะเปิดหรือว่าจะยิงเนโต้คนนี้จะใช้เท้าซ้ายเล่นตลอดแต่เราก็จะเห็นนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเนโต้ก็มีจังหวะใช้ขวายิงบ้างเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่แรงมากก็ตามนะครับเพราะว่าเขาเล่นใช้ซ้ายมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวแต่ขวาก็พอเตะได้มีการทำประตูได้อยู่บ้างนะครับและพอเนโต้เนี่ยอายุได้ประมาณ7เกือบ8ขวบนะครับคุณลุงของเขาเนี่ยก็เห็นแววแล้วนะครับว่าเฮ้ยหลานของเรานี่ก็มีแววดีเหมือนกันนี่ว่าลองดูสักตั้งครับลุงของเนโต้เนี่ยก็ถามว่าอยากจะลองไปคัดตัวกับอะคาเดมี่ของ SC เวนเนเซ่ซึ่งเป็นอดีตสโมสรของเขาดูไหมเนโต้ได้ยินคำนี้นะครับจากปากของลุงเขาเขารีบตอบตกลงแบบไม่ต้องใช้เวลาคิดอะไรเลยเลยครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบอลอาชีพมากๆอยากจะเป็นนักฟุตบอลเหมือนกับคุณลุงของเขาเพราะคุณลุงคือไอดอลในการที่ทำให้เขานั้นอยากเตะบอลมากๆเลยนะครับเห็นลุงไปเตะตั้งแต่ในการแข่งขันเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆไปดูที่สนามมาก็บ่อยนะครับโดยเนโต้เนี่ยชื่นชอบเซร์คิโอ คอนไซเซาอีกหนึ่งคนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอดีตตำนานทีมชาติโปรตุเกสอีกหนึ่งคนซึ่งปัจจุบันนะครับคอนไซเซาเนี่ยก็เป็นโค้ชของ FC ปอร์โตทีมดังในโปรตุเกสนั่นแหละครับในด้านของเนโต้ครับเขาก็ดูการเล่นของคอนไซเซามาตลอดก็มีโอกาสได้ดูเกมสดๆบ้างไปดูที่สนามกันบ้างเลยครับเพราะคอนไซเซาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ลากจี้คู่แข่งได้เก่งมากๆและเนโต้ก็เอา skill ต่างๆของคอนไซเซาเนี่ยมาทำการปรับใช้และก็พยายามลอกเลียนแบบครับแต่คอนไซเซาถนัดขวานะครับเนโต้ถนัดซ้ายนั่นเองและจากสไตล์การเล่นแบบนี้ก็ทำให้เนโต้เนี่ยได้ถูกรับเลือกให้เข้าสู่ทีมเยาวชนของ SC เวเนเซ่ในวัย 8 ปีเท่านั้นนะครับโดยเขาเนี่ยได้เข้าฝึกปรือฝีเท้ากับเวเนเซ่ทีมนี้อยู่ 2 ปีครับก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายไปฝึกฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของ Perspectiva M Choco เป็นเวลา 3 ปีนะครับเรียกว่ายกระดับสูงขึ้นเลยครับอะคาเดมี่นี้ก็ถือว่าเป็นอะคาเดมี่ที่มีชื่อเสียงแห่งโปรตุเกสอีกหนึ่งอะคาเดมี่เลยทีเดียวนะครับและจากผลงานที่ยอดเยี่ยมกับ Perspectiva M Choco นะครับทำให้มีสโมสรดังในลีกโปรตุเกสอย่างบราก้าครับเห็นแววของเนโต้ตอนที่เขาเนี่ยลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ต่างๆของบอลเยาวชนในประเทศโปรตุเกสซึ่งสเกลของบราก้าเนี่ยก็จับตาดูเนโต้มาพอสักพักแล้วนะครับและพอเห็นเฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะต้องดึงเข้าสู่ทีมนะครับสุดท้ายครับเนโต้ถูกบราก้าดึงเข้าสู่ทีมเยาวชนตั้งแต่วัย13 ขวบและเขาก็เข้ามาช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับตรินเก่านะครับแข้งพรสวรรค์สูงที่บาร์เซโลนานั้นดึงไปในซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเนโต้ครับได้อยู่กับทีมเยาวชนของบราก้าเนี่ย2 ปีครับก็ถูกบราก้าส่งตัวไปยังพาเมลัสบราก้า1 ปีซึ่งทีมนี้แหละครับก็เป็นทีมในเครือของบราก้าเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นทีมแนวทีมลูกทีมที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับและเนโต้ก็กลับมายังบราก้าครับหลังจากถูกส่งตัวไปฝึกฝีเท้า1 ปีครับเขาเนี่ยกลับมาสู่ถิ่นเอสตาดิโอมูนิซิปัลเดบราก้าโดยคราวนี้ครับเนโต้เนี่ยได้รับโอกาสการลงเล่นในทีมสำรองสลับกับทีมชุดใหญ่ของบราก้าและก็ได้มีโอกาสลงบอลถ้วยในประเทศบ้างก่อนที่เขาเนี่ยจะได้สัมผัสเกมทีมสำรองตอนวัย17 ปี ในเกมที่บราก้าเนี่ยแพ้ต่อปอร์โตบีไป2-3นั่นก็คือบราก้าบีเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นศึกทีมสำรองในศึกเซกุนดาลีกาโปรตุเกสนั่นเองครับและถึงแม้ว่าทีมตอนนั้นครับจะแพ้ต่อปอร์โตไป3-2ในเกมนั้นแต่ผลงานส่วนตัวของเนโต้ในสนามเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับและผลงานของเขาการลากเลื้อยของเขาเนี่ยซ้ายพิฆาตของเขาคนนี้ก็ไปเตะตานะครับทางด้านโค้ชชุดใหญ่ของบราก้าเพราะว่าจากนั้นเนี่ย1สัปดาห์จากการที่เตะกับปอร์โต้ในเกมนั้นไปครับทำให้โคเซ่เปซิโอครับกุนซือชุดใหญ่ของทีมเนี่ยดันเขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในเกมท้ายฤดูกาลเขาก็ได้มีโอกาสลงเล่นด้วยนะครับในการถล่มซีดีนาซิอองนอลทีมที่ตกชั้นลงไปแล้วในตอนนั้นครับในศึกเซกุนดาแต่นั่นคือเกมท้ายฤดูกาลครับนาซิอองนอลเนี่ยก็ไม่อยากจะอยู่ในลีกสูงสุดแล้วนะครับทำให้โดนบราก้ายิงถล่มไปถึง4-0และในเกมนี้ก็เป็นเกมที่เนโต้มีโอกาสลงสนามและที่สำคัญคือทำประตูได้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นน่าประทับใจเป็นอย่างมากในเกมนั้นครับทำให้เนโต้เนี่ยทำสถิติเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของทีมที่ทำประตูได้ในเกมลีกของโปรตุเกสในเวลานั้นนะครับและจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับเขาก็ถูกอินซีฟ้าขาวลาซิโอทีมดังในศึกเกาโชสนาอิตาลีเนี่ยมาดึงตัวเข้าไปร่วมทีม2ปีแบบยืมตัวนะครับโดยลาซิโอเนี่ยยอมจ่ายเงินค่ายืมตัวถึง26ล้านยูโรให้กับบราก้าในการขอยืมตัวเป็นแพ็คคู่ครับกับบรูโน่ชอดาว2นักเตะชาวโปรตุเกสนะครับทั้งชอดาวแล้วก็เนโต้มุ่งสู่อิตาลีไปอยู่กับอินซีฟ้าขาวลาซิโอแต่สุดท้ายครับการมาที่แห่งนี้เหมือนเป็นฝันร้ายของทั้งคู่ครับเพราะว่าเขาทั้งสองนั้นแทบไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเลยนะครับในทีมชุดใหญ่ช่วงตลอด2ปีเนี่ยทั้งชอดาวแล้วก็เนโต้มีโอกาสลงสนามเพียงแค่คนละ 3-4 เกมเท่านั้นนะครับโดยทางเนโต้เนี่ยได้ลงในเกมเซเรียอาครับเพียงแค่การลงเป็นสำรองแทนที่ของบาสตอสในช่วงท้ายเกมมากๆครับที่ลาซิโอเนี่ยแพ้ยูเว่ไป1-2 เมื่อเดือนมกราคมในปี 2019 และจากนั้นครับเนโต้ก็ไม่ได้มีโอกาสการลงสนามให้กับลาซิโออีกเลยเรียกว่าการที่ย้ายมาสู่ดินแดนอิตาลีของเนโต้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นฝันร้ายชัดๆของเขานะครับทั้งที่ยังเป็นดาวรุ่งแท้ๆครับต้องการได้รับโอกาสการลงสนามและการมาอยู่ในลีกอิตาลีเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าลีกโปรตุเกสแน่นอนครับคุณจะได้โชว์ฝีเท้าให้กับเหล่าทีมยักษ์ใหญ่ให้ได้เห็นแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ถูกส่งลงสนามซะเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นครับเขาเนี่ยมีอนาคตมากๆกับบราก้าเลยทีเดียวถูกพูดถึงมากๆในลีกโปรตุเกสมีสเกลหลากหลายทีมมาดูตัวเขาแต่สุดท้ายลาซิโอกลับไม่ให้โอกาสเขาครับและพอหมดสัญญาครับกับทางลาซิโอเนี่ยทางด้านของเนโต้คนนี้ครับก็ต้องการย้ายทีมนะครับและสุดท้ายครับเนโต้เนี่ยก็ทำการพูดคุยกับเอเย่นของเขาอย่างคอเก้เมนเดสว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายทีมไม่ไหวแล้วในการอยู่กับลาซิโอไม่ได้พัฒนาฝีเท้า เขาต้องการลงเล่นเขายังอายุยังน้อยเขายังมีไฟเขาอยากไปเตะในลีกที่มีความท้าทายมากกว่านี้ครับสุดท้ายครับเมนเดสก็คุยกับโค้ชที่เขาเนี่ยเป็นเอเย่นให้อยู่อย่างนูโนเอสเปริโตซานโตกุนซือของวูฟแฮมตันและสุดท้ายครับเนโต้คนนี้ก็ย้ายจากกัลโช่เซเรียอิตาลีมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นนักเตะใหม่ของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นั่นเองนะครับเขาเนี่ยย้ายมาสู่วูฟครับเมื่อ 2 สิงหาคมในปี 2019 ด้วยค่าตัว 17.9 ล้านยูโรโดยการมาถิ่นวูฟแห่งนี้นะครับเขาเนี่ยได้เข้ามาอยู่เหมือนกับเป็นครอบครัวของโปรตุเกสครับเพราะว่าในทีมเนี่ยมีทั้งโค้ชทีมสตาฟและก็เหล่าเพื่อนโปรตุเกสเยอะแยะมากมายทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีชีวิตชีวาและก็ชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งโดยเขาเนี่ยค่อยๆมีส่วนร่วมสำคัญกับทีมวูฟไปทีละนิดทีละนิดครับเขาเนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามไปเมื่อปีก่อนถึง 27 เกมทุกรายการเลยทีเดียวนะฮะในเกมพรีเมียร์ลีกในเกมบอลถ้วย FA คัพคาราบาวคัพแล้วก็เกมยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งผลงานของเนโต้นั้นถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวครับในปีแรกกับวูฟแฮมตันและจากฟอร์มที่โดดเด่นนี้นะครับทำให้ยูเวนตุสนะครับเคยมีข่าวว่าอยากจะได้ตัวเนโต้คนนี้เข้าสู่ทีมช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยเนโต้ยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้อย่างเหนียวแน่นนะครับตั้งแต่เดียโก้โชต้าย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลปีกของวูฟแฮมตันตอนนี้กลายเป็นเนโต้และก็โพเดนส์เรียกว่าได้เบียดอาดามาตาโอเร่ไปเป็นสำรองเลยทีเดียวนะฮะ2ปีกชาวโปรตุเกสคู่นี้เพราะทำผลงานได้อย่างเยี่ยมมากๆครับปีนี้ครับเนโต้เนี่ยลงสนามไปแล้วถึง16 เกมในทุกรายการนะครับและที่สำคัญในเกมพรีเมียร์ลีกครับเนโต้ลงทุกนัดให้กับวูฟแฮมตัน15 เกมที่วูฟลงเตะไปนั้นเนโต้ลงทุกเกมครับเขาทำไปแล้ว4ประตูกับอีก2แอสซิสต์และตอนนี้เขากลายเป็นแข้งที่วูฟนั้นขาดไม่ได้แล้วก็กำลังเนื้อหอมมากๆอีกต่างหากนะครับเพราะว่าจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสุดน่าประทับใจนี้ยิงคมใจดีมีความเร็วและก็ลากบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เหล่าบิ๊กทีมเนี่ยต้องการดึงตัวเนโต้คนนี้เข้าไปลากเลื้อยสร้างความตื่นตาตื่นใจเข้าสู่ทีมแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าทีมไหนล่ะจะมาดึงเนโต้ไปและเขาจะอยู่กับวูฟได้นานขนาดไหนเพราะว่าทางเนโต้ครับเพิ่งต่อสัญญากับวูฟออกไปถึงปี 2025 โหเรียกว่าอยู่ยาวๆกันไปอีก5ปีเลยนะครับเพราะว่าได้มีการต่อสัญญาไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนอยากได้ก็คงต้องทุ่มงบสูงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะว่าทีมที่คุณเชียร์เนี่ยขาดปีกหรือเปล่าหรือว่าอยากได้ตัวเนโต้คนนี้ไปลากเลื้อยทางริมเส้นไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้และคิดว่าค่าตัวของเนโต้เนี่ยที่เพิ่งจะ20และก็เล่นดีขนาดนี้น่าจะอยู่ที่สักเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของดาวรุ่งซ้ายพิฆาตแห่งวูฟแฮมตันเปโดรเนโต้คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ